สวัสดีครับแหมไม่เจอกันนานเลยครับนี่วันนี้เรามาเจอวันนี้มาเจอทีนี่เจอดาราเลยนะ
อืม
มาเจอดาราเลยใครที่วัยรุ่นยุคเก้าสิบนะ ดูหนังเนี่ยต้องรู้จักเขา
ใช่ รู้จักหมด
รู้จักหมดยุคที่ยังไม่มี Netflix YouTube ยังไม่ค่อยดัง
อ่า ใช่
ดูหนังในโรงภาพยนตร์นี่นางเอกนะครับเนี่ย
อืม
ตอนนี้เรานั่งอยู่กับเขาแล้วครับเป็นนางเอกนะครับเบอร์ยุคนั้นคือเบอร์ต้นๆเลยนะ
เบอร์ต้นของประเทศไทยเลย
ทำตาแป๊บๆนี่ไปปั๊บหกหนึ่งเดือน
สวัสดีค่ะ
อืม
ไม่สวัสดีสวัสดี ไม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เขาก็มาทำตาหลังจากที่ ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาทำตานะอาจจะเห็นแวบๆใครดูใครดูในงานอะไรนะ
ใช่
งานทำบุญคลินิกจะเห็นเขามานะ
แวบแวบ
วันนี้เขาก็มาแล้วนะครับ เสียงเข้าไปครับเนี่ยทุกคนใครดูอยู่ประเทศไหนครับทักทายมาหน่อยครับตอนนี้เมืองไทยนี่สามทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นนับโอทีนะ
อืม
ใครใครที่ดูอยู่อาจารย์ดูอยู่นะนี่นับโอทีนะ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าหลังจากนี้คือนับแล้วนะ สามทุ่มเมืองนอกตอนนี้กี่โมงครับเนี่ยทักทายมาหน่อยครับนี่ครับตอนนี้เราอยู่กับเขานะครับคุณแอร์นะครับ
<laughs> อ่า
นี่นะครับโอ้โหตานี่ ผมเปลี่ยนเยอะเลยนะทำ
Before after ค่ะ
นี่ เสียงนี่คุ้นมากเลยนะ
อืม
เด็กๆนี่ผม เอฟ ซี นะ
เอฟ ซี มาก
ดูเลยเรื่องเรื่องจาพนมนะเล่นกับพี่โทนี่นะ
เรื่อง เรื่องเรื่องอะไรนะ
ชื่อเรื่องพูดให้ถูกนะ
ต้มต้มยำกุ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
องค์บาก
องค์บากเออองค์บาก
เออ
นี่นะครับ
ต้มยำกุ้งก็ม
ต้มยำกุ้งก็
ีไปรับ
อ๋อ
มี
เชิญนิดนึง
นิดนึงนี่นะครับ
รับใช่ แต่แต่เรื่องเรื่องหลักองค์บาก
องค์บากนะครับ
อ่าอันนี้เสียงจริงนะคะหลายคนมาทักทีไรก็จะชอบแบบว่าเออเสียงเป็นแบบนี้จริงๆด้วยก็เสียงเป็นแบบนี้จริงๆค่ะไม่ได้มีการพากย์นะคะ
เสียง นี่นะครับ โอ้โห
จะพยายามกดเสียงให้ต่ำลงนะคะ
พูดปกติพูดปกติไม่ต้องเกรงครับ
เพราะปกติอยู่นะคะ แต่จะเสียงต่ำลงไงเพราะว่าเผื่อจะได้ดูโตขึ้นตามวัย
ไม่เป็นไรเสียงเหมือนเดิมเพราะว่าจะบอกอายุนี่ก็เกรงใจคนไข้นะเราต้องมองว่าเขาเป็นคนไข้คนหนึ่งนะให้เขาพูดเองดีกว่า
ใช่ใช่
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ปีหน้านี้ก็จะถึงวิภาวดีตัดกับ แจ้งวัฒนะแล้วค่ะ
หลักสี่
หลักสี่ค่ะ
อ่า
อ่าหลักสี่
ปีหน้าหลักสี่แล้วนะครับปีนี้หลักสามอยู่นะครับ
อ่า
ก็ในวัยของคนที่จะหลักสี่ก็
ก็จะมี
หลายคนก็จะมีเรื่อง
หนังตาตก
หนังตาตกความหย่อนคล้อยนะครับ
อ่า
ที่มาก่อนวัยนะครับ นี่นะครับเมื่อก่อนเราเราตาอย่างนี้ปะหรือเป็นหรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใกล้เคียงแบบนี้เลยค่ะ เมื่อก่อนก็สองชั้นหลบใน จริงๆอันนี้เป็นการทำแบบแก้ตานะ ไอเคยทำตาเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว
สิบปีที่แล้ว
สิบปีที่แล้ว แล้วก็มันตกเร็วมากอะค่ะ
ครับ
คือจากที่แบบเห็นชัดมันก็เริ่มแบบไม่ชัดไม่ชัดไม่ชัดอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อคือ
ตาสองข้างไม่เท่ากัน
อ่า
เนี่ยดูในรูปสิ
อ่า
เห็นไหม
คือเคยทำมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็มันตกว่าไขมันตรงนี้ก็แอบเยอะนิดนึงนะ
อ่า ใช่
แถวๆนี้นะ
ใช่บางคนมีไขมันหนังตาน่ะเยอะ แล้วก็
โอ้
เมื่อก่อนน่ะที่บอกกับว่าที่ทำครั้งแรกน่ะเพราะอยากจะแก้ว่าตามันไม่เท่ากัน
ให้เขาพูดก่อนที่จะเทียบจังเลยเอาตอน
เออ ทำเสร็จทำเสร็จมาก็ไม่เท่ากันอยู่ดี
ตอนไหนที่ไหนที่อื่นใช่ไหม
ใช่ตอนทำที่อื่นเมื่อสิบปีที่แล้วคือบอกคุณหมอว่าอยากให้มันเท่ากัน
ครับ
อยากให้ตาเท่ากันถ่ายรูปหน้าตรง แล้วมันมันเห็นชัดเลยว่าตาไม่เท่ากันค่ะ
ครับและหลังจากนั้นสิบปีเราก็มาแก้
อืม ใช่ก็พอดีเพื่อนอะแนะนำที่นี่มาบอกว่าคุณหมอเก่งมากๆ
มาแก้ อ่าเพื่อน เพื่อนเชียร์เวอร์ไหม
ไม่เวอร์
พูดตามจริง
ตามจริงอ่ะดูตามจริง
ขายของไหมเพื่อนขายของไหม <laughs> นะดูตาดูตาหน่อยอ่ะหลับตาหน่อยครับนี่นะครับคุณแอร์นะครับไม่เคย
ทำมาหนึ่งเดือนทำมาหนึ่งเดือนเนี่ยนี่หนึ่งเดือน
ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ไม่เคยชีวิตนี้ไม่เคยไลฟ์สดด้วย
เกิดมาไม่เคยไลฟ์สดด้วยค่ะไลฟ์ไม่เป็น
นี่ครั้งแรกในชีวิตนะ
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ออกกล้องมาหนังมาเป็นสิบเรื่องนะ
อ่า
ชีวิตไม่เคยไลฟ์สดนะนี่ครั้งแรกใครได้ดูใครดูไลฟ์นี่โชคดีมากนะ
อันนี้ครั้งแรก อืม
จริง
มีคนชมแล้วอ่านคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวคนคนว่าเอา
โอ้สวยมากค่ะคุณแอร์สวยน่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ
โอ้ย
มิชิแกนสามโมงเช้าค่ะ
มิชิแกนสามโมงเช้า
มีคน
โอ้ย
โอ้
มีคน
ขอบคุณค่ะตื่นเช้าจังเลยค่ะ morning ค่ะ
แม
นี่โอ้ย่ที่ผมดูช็อตนี้ผมละลายนะ
โอ้โห
ผมเป็นผู้ชายนะ
ใช่ใช่
โอ้โหก็ถ้าใครอยากทำตาหวานประมาณนี้นะมาได้เลย
อืม
อ่ะใช้เวลาพักฟื้นนานไหมครับเนี่ย
ไม่นานนะแอร์จะบอกว่าแอร์มีแอร์ว่าแอร์โชคดีว่าแอร์มีเปรียบเทียบจากที่เก่ากับที่นี่
อ่าเล่าเล่าเล่า
ที่เก่าเนี่ยแว่นตาแอร์ใหญ่มากนะ วันนี้เอามาเปล่า
แว่นตา
ใหญ่มากคือยังเห็นรอยรอยช้ำอะ
รอ
คือช้ำช้ำครึ่งหน้าอย่างนี้เลยค่ะทำแค่ตานิดเดียว
เฮ้ย แบทแมนไหมเนี่ย
จะบอกว่าที่ที่แล้วนะ แผลเล็กกว่านี้ด้วยแต่กลายเป็นว่าช้ำหนักมากอะแล้วเพราะแล้วก็เลยถามคุณหมอว่าเพราะอะไรทำไมคราวที่แล้วแอร์ทำเล็กมากเลยนะ
อืม
แค่แบบมิลสองมิลอะแค่แบบจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยแต่ว่าช้ำเยอะมากบวมเยอะมากแล้วหายอะนาน
ครับ
อันนี้คือเดือนเดียวหาย แต่ที่นั่นอะสองสามเดือนเลยนะ
หืม
กว่ามันแอร์จะรู้สึกว่ามันปกติอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อที่เก่า
คุณหมออธิบาย คุณหมออธิบายใช่ว่าว่าอาจจะเป็นเพราะแผลเล็กแหละมันเลยอยู่ได้ไม่นาน
เมื่อสิบปีที่แล้ว อ๋อ
แต่พอมาทำที่นี่ตอนแรกก็เข้าใจว่าโหตั้งตั้งกรีดตั้งแต่หัวตาจนหางตาเลยหรือเปล่าก็ไม่ใช่อีกก็ก็แค่เซนเดียวอ่ะก็ถือว่าเล็กอยู่ดีค่ะ
อ่า นี่นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมาครับเนี่ยใครมาครับเนี่ยโอ
อุ้ยคุณหมอสวัสดีค่ะ
้
โอ้นี่นี่นี่สาวอุ้ยสวย
ไอขิงติดติด
สวยมากเลย
โอ
ขอบพระคุ้ณค่ะ
คุณหมอติดเอ๊ะแต่
ติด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 ไว้
แต่
คุณหมอติดไมค์แล้วชมแอร์ใหม่ด้วยค่ะ คุณหมอ
เอาเหรอ
คุณหมอจะพูดไกลๆลอยๆไมค์ไม่ได้ค่ะ คุณหมอ
โอ้แอนสวยมากเลยนี่ทำไปได้กี่วัน
หนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือนตอนนี้ make up ได้เลยนะ
make up แล้วค่ะ
เอ่อพอตัดไหมแล้วก็โดนน้ำไปเลยเนาะแผลก็สวยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เป็นเขาเรียกเป็นอะไรยังเล่นหนังอยู่ป่ะ
ตอนนี้ก็ยังยังมียังรับอยู่ค่ะ แล้วก็เออพอดีว่าพอติดโควิด หลายกองที่แอร์รับงานไว้ก็เขาก็มีผลกระทบนะเนอะเราก็เข้าใจอืม
อืม ทำตาไปแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกชอบค่ะ เพราะว่าพอถ่ายถ่ายหน้าตรงและตาเท่ากันเพราะแอร์อยากแก้เรื่องนี้ที่สุดเลย
ชอบไหม อืม
แล้วก็ตาสองชั้นชัด ชัดและเท่ากันด้วยค่ะ
แล้วมีเชื้อฝรั่งมาเนี่ย
ไม่มีนะคะ
แล้วหน้าทำไมเหมือนฝรั่งเหมือนแขกเลย
อ่ะเชื้อแขกมีค่ะ
อ่าเห็นไหม
แอร์มีไทยจีน อินเดียมอญยวน
ฮะ
<laughs>
โอ้โห
คือฝั่งคุณทวดน่ะเขาจะมีแบบไทยมอญยวนอินเดีย
อืม
พอมาผสมเป็นพ่อแอร์ใช่ไหมแอร์ก็เลยมีหลายเชื้อหน่อยค่ะ
อืมอืม อืม
โอ้โห
แล้วจีนมีไหม
<laughs> จีนมีของคุณแม่เต็มๆค่ะ
จีนก็มี เหรออันนี้ก็เป็นเป็นตาที่เราทำไปได้เดือนหนึ่งเนาะหลับตาเลยครับก็จะเห็นว่ามันมีรอยเจาะอยู่นิดเดียวซึ่งเดือนเดือนแรกก็จะเห็นรอยนิดหน่อยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพอไปสองเดือนสามเดือนเนี่ยรอยนี่มันจะค่อยๆจางลงจางลงซึ่งในทางตำราเนี่ยเขาจะเรียกว่า
ค่ะ
invisible scar
อ๋อ
ก็หมายความว่ารอยเนี่ยจะมองไม่เห็นเนาะรอยจะมองไม่เห็นเพราะอันนี้
invisible ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ invisible ก็หมายความว่ามันมีแต่มองไม่เห็นเดี๋ยวยิ่งหลายเดือนยิ่งจางไปเลยแต่นี่ในการทำตาแบบเนี้ยเขาเรียกว่า lock eye lock หรือว่าเป็น lucky eye หรือเป็น short incision technique หรือว่าในทางของธีรพรเราจะเรียกว่า less is more เนาะ
อ่าตำราตำราเดี๋ยวรอตำราก่อน
คือคือ less is more ก็หมายความว่าทำแผลเล็กแต่ว่าได้ชั้นเต็ม
ค่ะ
ปกติเนาะเพราะฉะนั้น less is more ก็คือการทำยังไงให้ถนอมเนื้อนะไม่ใช่ไปตัดให้เป็นยาวแล้วก็ถลกออกไปแล้วก็เย็บด้วยไหมหยาบๆมันก็ต้องเอาเมคอัพทับตลอดเวลาอย่างของคุณแอนนะล้างหน้าออกก็สวยยิ่งแต่งก็ยิ่งสวยอยู่ที่บ้านไม่ต้องไปเมคอัพก็สวยเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องการค้นพบวิธีทำแผลเล็กก็คือวิธีของ
นี่ตำรา
ธีรพรหรือของอาจารย์ชลธิศเนี่ยเราจะเรียกว่า less is more นะทำตาด้วยทีมแพทย์ซึ่งตำราเล่มนี้เขียนโดยหมอชลธิศนะธีรพรคลินิกธีรพรนี้ก็จะเป็นมาตรฐานขึ้นทะเบียนโรงพยาบาลขึ้นทะเบียนคลินิกก็จริงแต่ว่าเราให้บริการระบบโรงพยาบาลคือทุกอย่างเนี่ยใช้วิสัญญีหมดเลยมีห้องแยกมีห้อง Recovery มีแยกเป็นสัดเป็นส่วนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาตรฐานที่เราให้บริการเนี่ยเราก็อยู่ในชั้นระดับเกือบหรือว่าเทียบเท่านะหรือว่าใกล้เคียงระดับโรงพยาบาลเราเราเมื่อก่อนธีรพรการแพทย์หรือธีรพรคลินิกเปิดอยู่ที่ท่าน้ำท่าดินแดงนะพวกพวกแฟนคลับเก่าเนี่ยมีโอ้โหหลายหมื่นคนเลยเมื่อก่อนทำท่าดินแดงเป็นห้องแถวเล็กๆแต่ตอนนี้เราขยายกายภาพมาเป็นบริการแบบมาตรฐานไปเลยเนาะสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเวลาสามสิบกว่าปี ครับ ก็ประสบการณ์เนี่ยจะเป็นตัวบอก เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือรูปรูปรูปตาที่ที่ ที่มอมอก็ถึงว่าได้ได้ตาครบเครื่องแต่เลสก็คือแผลเล็กนิดเดียวเนาะ ก็ ธีรพรคลินิกกับชลธิศเทคนิคก็ จะมีทีมแพทย์เข้ามาช่วยกันด้วย ทีมแพทย์เนี่ย ทำงานมาด้วยกันนานเป็นสิบสิบปีแล้ว แล้วก็ผลงานจะ เอ่อทำเป็นทีม ที่นี่ทำระบบเป็นทีมนะครับ มีปัญหาอะไรเราใช้ระบบทีมหมดเลย แล้วใช้ระบบ specialist ทุกคนเป็น specialist หมดนะ ก็ขอแสดงความยินดีนะ ที่น้องแอร์สวยนะขอบคุณนะครับ สวยมากเลย เอา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาคนสวยอีกคนมาเทียบหน่อยสิ
อ่าพี่ฝนพี่ฝน
อ่า พี่ฝนมายืนเทียบกันหน่อย เอออุ้ยตัวยาวจังเลย
ตัวยาว
ยาวจังเลย นี่นี่พี่ฝนก็เป็นเป็นตัวอย่างตานะ
ค่ะ
กี่เดือนแล้วพี่ฝน
ตอนนี้เจ็ดเดือนค่ะ
อ่ารอยไม่มีแล้วเห็นไหมหลับืตานี่
อ ม
นี่ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแผลแล้วเนี่ย เช็ดดูก็ไม่มีแผล มันมันลางๆอ่ะมันเห็นลางๆลืมตานะครับ แต่ของพี่ฝนเนี่ย เราได้เราใช้จักษุแพทย์อีกคนหนึ่ง ผสมกับแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า เอาสองหมอมาทำให้นะครับ ลืมตาครับ แก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
อ๋อ
แต่ของหนูอ่ะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อตาดี
ไม่อ่อนแรงเลยค่ะ
ก็เลยก็เลยใช้ล็อกสามจุด อันนี้ก็ล็อกสามจุดเหมือนกัน
แข็งแรง
แต่เข้าไปแก้กล้ามเนื้อตาให้ด้วย เพราะฉะนั้นที่ ธีรพรคลินิก หรือหมอชลธิศเทคนิค ก็เป็นการทำโดย less is more คือแผลเล็กหมดเลย
ค่ะ
นะโอเคนะครับสองคนมีอะไรจะคุยกับ ผู้ติดตามผู้เข้าชมเชิญเลยนะจ๊ะ
โอ้โหตอนนี้คนดูสามร้อยกว่าคนแล้วครับ
อ่า
ทำตานี่ร้ายตาไม่เคยดูนะ
อ่า
นี่จะสี่ร้อยแล้วนะอ่ะใครอยากพิมพ์อะไรถามคุณแอร์
เรียกมาอีกค่ะ
พิมพ์อ่า
ถามได้ทุกเรื่อง
ล่าสุดน้องน้องแอร์สวยมากค่ะมีคนชม
โอ้อ่าแอดมินขิงอ่านคอมเมนต์หน่อยอ่านคอมเมนต์หน่อยอาจารย์อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อ่าอ่านโอ้ย
อุ้ย
เออเออเออคนเขียนมาเยอะเลย
อ่าน อ่านไม่ออกไม่ได้เอาแว่นมา
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ไม่ เอออาดาหนุ่มๆดูทีแล้วกัน
หนุ่มๆดูที
อ่าหนุ่มๆดูที
โอ้
มีคอมเมนต์นะคะมีแต่คนชมนะคะว่าคุณแอร์สวยขึ้นตาหวานขึ้นนะคะ
ขออนุญาตเปิดหน้าสวยๆหน่อย
นี่นะครับนี่
นี่ อันนี้ก็ คุณฝนเนี่ยหลังจากทำตาไปแล้วเนี่ย ไปประกวดได้เป็น Miss Tourism คือคือเขาเรียกอะไรนะตำแหน่ง
Missus Tourism Thailand ค่ะ
Missus Tourism Thailand คือคือเป็นตัวแทนทางด้าน การท่องเที่ยวนะเพราะว่าเขาสวยนะ ครับก็อยากจะบอกว่าทำแล้วชีวิตเปลี่ยนเออแอนเปลี่ยนไหมเดือนนี้ถูกหวยเปล่า
เป็นยังไงบ้างคะ
ซื้อหวยเปล่า
หนูหนูไม่เล่นหวยค่ะอาจารย์
เล่นหุ้นใช่ไหม
แต่ชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะ
เอ้ามันยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ สามีอ่อนโยนขึ้น
โอ้
เพราะว่าตาของตาของภรรยาก็อ่อนโยนขึ้น
สุดยอด
สามีก็จะอ่อนโยนขึ้น
อ๋อตามันหายดุใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อก่อนดุอู้ควับควับควับเลยค่ะ สามี
แต่จริงๆเราไม่ได้ดุ
ไม่ได้ดุ
แต่ตามันดุ
ตามันดุเท่านั้น
แล้วสามี
เออตาดุ
เอง
สะ
เมื่อก่อนเป็นไงอันนี้
สามีอ๋อเนี่ยแล้วสามีก็จะเข้าใจว่าแบบ
อ๋อนิ่งนิ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่จริงๆเนาะ
ทำไมดุจังเลย
อ๋อแต่หน้าดุ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตามันตามัน มันถลนนะเพราะไอ้นี่มันพองอ่ะ
ค่ะ
มันถลนไง
หนังตาบวมค่ะไขมันเยอะ
ไขมันอ่ะไขมันเราไม่ได้ดูดออกแล้วก็ต้องขยับชั้นเนาะ มันเทียบดูอย่างนี้หน่อยสิเนี่ยเออมันก็หวานเออหน้ายิ้มเลยเขา
โอ
อ๋อ
เรียกตา
้
นี่ไ
ยิ้ม
ตายิ้มเลย
ง
ตายิ้มนะอย่างนี้เขาเรียก
ครับ
lucky eye ไงทำแล้วโชคดี
พี่อาย
นะ
อืม
ของธีรพรจะเรียกว่า lucky eye เพราะว่า เราเล็งแต่เรื่องเอ่อ ทำแล้ว มีความสุขชีวิตเปลี่ยนโง่เฮงดีคำว่าโง่เฮงนี่พูดภาษาไทยนอนรักศาสตร์เนาะ
อืม อ่า
นอนรักศาสตร์
อืม
งั้นต้องขอขอบคุณ นะทุกคนนะครับแล้วก็ใครที่ มีปัญหา นะครับเราเราอยากจะให้ความรู้ว่าสิ่งที่ ธีรพรคลินิกหรือหมอชลธิศทีมทีมหมอชลธิศเนี่ย ให้เนี่ยเราจะมี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางก็ว่าเฉพาะทางก็จะมีจักษุแพทย์นะครับแล้วก็ มีจักษุแพทย์ตกแต่ง ดวงตาอีกต่างหาก
อื
นะ
ม
มีแพทย์ โสตศอนาสิกซึ่งก็เรียกว่าเป็นหมอหูคอจมูกก็อีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วยังมีหมอศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะใบหน้าอีกชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะใช้ใช้ผู้เชี่ยวชาญหมดเลย
โอ้โห
นะ
วางใจได้แน่นอนใช่ไหม
อ่านี่ไงวางนี่ไงแล้วก็ได้ใจ
วางนี่วางมาแล้ว
วางมาแล้วเห็นไหมนี่ผลงานวางมาแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ชีวิตเปลี่ยนนะคะ งานก็เข้ามากขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในรูปหน้าของตัวเองมากขึ้น จากเดิมที่เวลาที่เรามีจุดบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่มั่นใจเนาะ เวลาออกกล้องเราก็จะหลบกล้องบ้าง เอียงข้าง เอียงซ้าย เอียงขวาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กล้าสู้กล้อง
ตอนนี้คือถ่ายตรงๆได้เลย
แล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหตรงๆยังสวยเลย
สวยทุกมุมค่ะ ทุกมิติด้วยอ่า
มีคนชมคุณฝนด้วยครับสวยมากเลยครับผม
อืม อ
ขอบคุณค่ะ
แต่
จะบอกว่า
ืม
แต่ชมคุณแอร์เยอะกว่านะ
อืม
ไม่ไม่ไม่
จะบอกว่าชอบชอบแผลมาก
โอเค
ยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เพราะว่า พอดูแผลน้ำฝนแล้วรู้สึกมีกำลังใจว่าแผลมันไม่เหมือนเป็นแผลมันไม่เหมือนแผลผ่าค่ะ มันเหมือนเป็นแค่รอยยับเท่านั้นเองอ่ะนึกออกมาเวลาเวลาคนที่ตาสองชั้นนะคะแล้วเวลาลืมตาหลับตา มันเป็นเหมือนเป็นแค่รอยยับของของผิวเท่านั้นเองอ่ะดูแล้วไม่เป็นอ๋อรอยพับรอยพับใช่รอยพับรอยพับ
รอยพับเขาเรียกรอยพับอืม มันไม่ยับ รอยพับอืม
อ๋อมันดูธรรมชาติแล้วมันดูแบบไม่ได้ทำมาแล้ว แล้วจะบอกว่าบางที่อ่ะเราจะเห็นว่ามีรอยเหมือนเป็นจุดจุดที่เวลาเขาเย็บไหมอะค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ไม่มีเลย
ไม่มี
อืม
เนียน
เนาะ
ไหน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 ดูหน่อยดูหน่อย
มาก
ขอหลับตาดูอีกทีนะคะ
อ่ะดูอีกที นี่หนึ่งเดือนนะ
หาแผลให้เจอนะคะแผลอยู่ตรงไหน
แล้วเป็นคนที่เป็นคีลอยด์ง่ายมากด้วยแอร์เป็นคีลอยด์ง่ายมาก
อ๋อ บางคนเขากังวลในเรื่องของคีรอยด์นะคะว่าเอ๊ะ
ใช
เวลาทำที่ตาแล้วกลัวจะเห็นว่าเป็นปูดๆอะไรเงี้ย
่
แต่ตอนนี้ทำได้ไปแล้วกี่
เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียวนะคะ แล้วหลับตาให้ดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่าหลับตาครับหลับตาครับ
หลับตานะคะ
โอ้โห
นี่นะคะ เห็นว่า
สวยมากเลย
คือ สิ่งที่เห็นนะคะ
อ่ะ
ที่เห็นใกล้ๆเนี่ย ตอนที่ฝนเห็นใกล้ๆตอนนี้ค่ะ คือเป็นแค่เหมือนเป็นรอยชั้นตาเท่านั้นนะคะ แต่จะไม่เห็นเป็นรอยแผลหรือรอยเย็บใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกค่ะ คุณหมอใช้วิธีการนะคะ ล็อกแผลให้เล็กมากที่สุดนะคะ แล้วก็กรีดสั้น คุณหมอเขาจะมีเทคนิคของเขานะคะ แล้วแต่ว่าการจะกรีดตาหรือการล็อกตาเนี่ย แล้วแต่ว่าตาของบางคนค่ะกลมนะคะ รี คุณหมอเขาก็จะดีไซน์ให้นะคะ เฉพาะบุคคลเลย นี่
อืม
อย่างคุณแอร์ก็หวานสมใจนะคะ เนาะ
อย่างบางคนอาจจะกลัวว่าอุ๊ยตาโตอยู่แล้วแล้วทำแล้วเดี๋ยวมันจะยิ่งแบบเบิกโพงเป็นแบบเป็นโรคไทรอยด์หรือเปล่าไม่เป็นจะ
ตาหวาน
โรคไทรอยด์เลยเหรอ
บอกว่า เออก็เขาเป็นโรคไทรอยด์ใช่ไหมเขาจะแบบเขาอย่างนี้ตลอดเวลาแต่ไม่ใช่ไงพอทำ
อ๋อ
อ๋อ
ที่นี่แล้วตามันหวาน
มันจะหวานหวาน
ตาหวาน
ขึ้นใช่มันจะไม่ได้แบบตกใจว่าแบบอุ๊ยเดี๋ยวพับไปแล้วเดี๋ยวมันเบิกโพรงหรือเปล่าเปล่ามันจะหวานขึ้นสวยขึ้นแล้วก็ดูธรรมชาติด้วยถ้าเกิดว่าใครดูใน ไอ จี แอร์น่ะ แอร์ถ่ายหน้าสดนะตอนหลังทำนะและแอร์หลับตาด้วยจะมีรูปหนึ่งถ่ายกับลูก
ขอดูวาร์ปขอวาร์ปขอวาร์ปขอวาร์ปหน่อยครับ
ขอดูค่ะ
ขอวาร์ปเหรอเดี๋ยวก่อนนะ
ดีไหมคะ
บอกไอจีหน่อย
หา
ไอ จี ไอจี
อาร์ไอ
อะไร
จี เอ ไอ อาร์ สองตัวนะคะ underscore P A T R A R I N
โอเคตอบไม่
ขออีกรอบขอ
<laughs> ตาม
ทันไม่ทัน
อีกรอบ ขออีกรอบค่ะ
เปิดนะคะ เปิดแล้วก็โชว์เลยค่ะ
เดี๋ยวเขาเปิดเดี๋ยวเขาเปิดหาก่อนนะฮะ
อ่าเดี๋ยวขอไอจีคุณฝนต่อเลยครับ
<laughs>
<laughs> เราจะมา
อ่ะ
จะบอกว่าเนี่ยกล้าลงเพราะว่าเพราะว่าก่อนลงใช่ไหมเราก็ต้องเช็ครูปก่อนใช่ไหมล่ะว่าเอออะไรยังไง
แจกวาร์ปนะครับ กล้าลงเลยนะ
เป็นยังไงใช่ไหมคะ
นี่ไง
อ่า
เห็นไหมว่า รอยมันเล็กมากเล็กนิดเดียวจนเราอ่ะกล้าเอามาลงโซเชียล
ค้างไว้ค้างไว้หน่อย โอ้โห
นะ
อ่า
อ๋อ แทบจะไม่เห็นเลยอะค่ะเหมือนเป็นจุดๆน่ะ
ใช่แล้วเรารู้สึกว่ามันอ่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็นเส้นแบบ
นี่นี่คือเพิ่งทำไปด้วยมั้งเนี่ย
ใช่มันเป็นมันดูเป็นรอยพับของตาสองชั้นน่ะ
ตอน รูปนี้กี่กี่สัปดาห์คะ
ก็อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์
ก็คือทำมายังไม่ถึงเดือนอ่ะยังไม่ถึงเดือนก็ถ่ายรูป
ประมาณสอง
สามอาทิตย์
นี้
อ๋อ
ประมาณ
เออประมาณสองสามอาทิตย์ก็ถ่ายรูป
โอ้โห
โอ้โ
นี้
ติดตามไอ
ห
จี แอร์ ได้ที่นี่อ่า
อ่า ติดติดตามวาร์ปหน่อยครับติดตามวาร์ปเปิดวาร์ปนะครับ
จะดู จะดูได้ว่าตาเมื่อก่อนแม่เป็นยังไงก็ดูตาลูกนะคะ
โอ้โห ตรงปกนะลูกนะ
ตรงปกตรงปกฝาแฝด
เราเต็งหายเหมือนกันเลยค่ะ
อ่านะครับยังจริงผมลืมถามเรื่องหนึ่งเรื่องดาราที่มาทำที่เนี่ยเยอะไหม
เยอะ
แต่เออชื่อบ้างได้บางคนก็ไม่ได้นะ
อย่าเลยเอางี้ถ้าอยากรู้ว่าดาราคนไหนมาทำบ้างมาดูเองแล้วจะเห็นเลยค่ะติดเป็นวอลเปเปอร์เยอะมากๆแทบทั้งวงการ
อืม โอ้โห
ดารา confirm เองเนาะ
แล้วจะบอกว่าดาราบางคนที่เราเห็นแบบ อาจจะมีแบบอยู่ที่นู่นที่นี่แต่จริงๆอ่ะเขาก็มาทำที่นี่เราแอบกระซิบบอกใช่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 
กระซิบจูจุ จูจูเลย
ใช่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 
<laughs> แหม
ไม่
แอดมินขิงอ่านคอมเมนต์หน่อย
ภาพเก่าหน้าดุภาพใหม่หวานสวยมากเลยค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ความหวังจะเป็นแบบว่าคุณแม่ลูกสองก็จะเข้ามา
อ่า
แล้วมีแบบคนชมอะไรคนชมอะไร
สวยค่ะ
นี่ขนาดไม่เคยไลฟ์นะเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
อันนี้ครั้งแรกครั้งแรกจริงใช่ไหมครับ
ลื่นมากเลย
ครั้งแรกจริงๆเป็นคนพูดมาแต่กำเนิด
โอ้ยคน คนคนชมสวยสวยมาก
คนดูสี่ร้อยกว่า
สวยมากเลย
ค่ะ สวยมากค่ะ
มาชวนมาอีกสิคะ จะได้ฝันดีอารมณ์ดีก่อนนอน แล้วก็เวลาแบบพอเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะเป็น inspire ไงว่าโอ้เดี๋ยวตาฉันจะหวานสวยใสบ้างแล้วกลับไปนอนฝัน
อ่า
อ่า
นอนฝันเสร็จโอ้เรามีกำลังใจที่จะแบบว่ามาหาข้อมูลจะบอกว่าแอร์หาข้อมูลมาเยอะมากนะในเรื่องทำตา เพราะว่าแอร์กลัวจะบอกว่าตอนที่ขนาดแอร์ผ่านะ
อืม
ความดันแอร์ขึ้นแบบปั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 บเลยอะแต่คุณหมอที่นี่ดีมากจะบอกว่าไม่เจ็บเพราะอะไรรู้ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่าแล้ว อ่า
อ่า
ตื่นเต้นมากใช่ไหมคุณหมอโป๊ยาสลบยาเบลอไปเลยค่ะ
ที่ไม่เจ็บเพราะว่าโปะยาสลบ
ใช่ แต่พอตื่นมาก็ไม่เจ็บ
อ่ามีคนถามพอดีว่าเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ ทำเสร็จยาหาย
อ๋อ
ยาชาหาย หายแบบฤทธิ์หายใช่ไหมคะก็ไม่เจ็บ
อ่านี่
ไม่เจ็บ
คุณคุณแอร์ confirm นะ
พูดเองเลยนะครับ
มาคนเดียว
มาคนเดียวด้วย
ขับรถมา
โอ้โห strong มากเลย
ขับรถกลับคนเดียว
โอ้โห
โอ้โหขับรถกลับคนเดียวด้วย
<laughs> ก็มันไม่เจ็บจริงๆอืม
อ่าแอดมินขิงอ่านราคาหน่อยเดี๋ยวเขาว่าเอาไม่ตอบราคา
โอ้ ราคาเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่
สามหมื่นห้าพันบาทครับทำตาสองชั้นราคาเริ่มต้นสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นตาแก้แบบคุณแอร์อาจจะสูงหน่อย
ถูกมาก
อ่าตา
อืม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 
ถ้าเป็นตาแก้ราคาเริ่มต้นห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
และเป็นตากล้ามเนื้ออ่อนแรงเท่าไหร่ครับ
อืม
ตากล้ามเนื้ออ่อนแรงราคาเริ่มต้นเก้าหมื่นบาทนะครับ
โอ้ย
แต่จะบอกว่าคุ้มเพราะอะไรกล้ามเนื้ออ่อนแรงมันยากมากเลยนะ
คุ้ม
เพราะว่าถ้าไม่ใช่คุณหมอที่ชำนาญจริงๆนะ มันมีความเสี่ยงที่เขาจะกรีดลึกอะ
อืมแล้ว
ลึกแล้วบางทีอะมันคืออุบัติเหตุไง แต่ที่เนี่ยมันไม่มีพลาด
อ๋อ
ไม่มีคำว่าอุบัติเหตุเพราะคุณหมอชำนาญจริงๆ
เขาทำมา
คุณหมอใจเย็นมากๆ
สามสิบปี
ใช่
อืม
ทุกคนที่นี่มืออาชีพหมด
สุดยอดเลย
แล้วก็ก่อนทำเนี่ยเขาก็จะออกแบบดีไซน์ไว้แล้วว่าเราอยากจะได้แบบไหน อยากจะได้ชั้นตาชัดมากน้อยแค่ไหน หรืออยากจะได้แบบธรรมชาติทำได้หมดเลย หรือว่าบางคนรู้สึกว่าไม่ชอบรูปตาแบบนี้ อยากจะเปลี่ยนหน้าไปเลย ก็ได้ แล้วก็ทำกรีดตาเนี่ย แค่กรีดตาสองชั้นนะ หน้าคุณก็เปลี่ยนได้
โอ้โหอ่ะเปลี่ยนแค่ไหนมาดูมาดูครับแอดมินขิงครับ
<laughs> อยากขยำรูปนี้ทิ้งจังเลย
อ่ะให้เขาถือเทียบเทียบหน้า
นี่นะครับโอ้โหดารายังมาเลยครับเนี่ย เห็นเราก็มีหลายคนนะครับดาราหลายท่านเลยนะครับ
มาดูเองนะ ใช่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 
จุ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 
ใช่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 
เดี๋ยวเขาว่าเอาเป็นระดับนางเอกก็มีนะ
อุ้ยเยอะใช่ใช่
อืม
พระเอกก็มีนะ
ใช่ใช่ใช่อุ้ยมี
นางร้ายก็มี
มามาอันนี้ก็มา
<laughs> นางงามก็เยอะ
โอ้โอ้ยประโยคเลยเลย
ทั้งวงการค่ะทั้งวงการ
อันนี้ มีคนบอกว่าพี่แอนลืมอายุไว้ที่ไหนเนี่ยน่ารักเหมือนเดิมเลยน่ารักเด็กมาก้ๆเลย
โอ เออจริงๆนะเหมือน
ขอบพระคุณค่ะ
เหมือนตอนดูในที่ในใน
สายย่อก็มา
ในหนังเออ
ในเน็ตในเน็ตเอ้ยในหนังในหนัง นี่นะ
ตกลงไอ้ขยำรูปนี้ทิ้งได้ยังเนี่ย
ขยำเลยเหรอ
อายจังเลย
มันจะดูรุนแรงหรือเปล่า อ่านี่นะครับสำหรับใครที่อยากทำนะครับแนะนำนะครับ มาได้เลยนะครับอ่ะการเดินทางอยู่ตรงไหนใกล้ๆให้คุณแอร์แบบสมมติคนไม่เคยมาเลยมายังไง
เอ่อ
อยู่ใกล้อะไรฮะ
อยู่ใกล้ไอคอนสยาม อยู่ตรงข้าม
อืม
อยู่ใกล้กับซอยอันนี้อะไรนะ
เจริญรัตน์
เจริญรัตน์ ถ้าใครมาเจริญรัตน์พุ่งมาทางไอคอนใช่ปะคะ
อ่า
เลี้ยวซ้ายนิดเดียว คลินิกจะอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ จะเป็นตึก
อ๋อ
stand alone
แต่ถ้ามาจาก
เข้ามาจอดรถได้
ไอคอนก็ตรงมานิดนึงก็ถึงแล้ว
อ่า
ใช่
ถ้าต้องให้ไอคอนอยู่ขวามือนะ และคลินิกจะอยู่ซ้ายมือค่ะ จะต้องข้ามไฟเขียวไฟแดงตรงแยกเจริญรัตน์มาก่อน
โอ้โหนี่คนฝั่งธนปะเนี่ยข้อมูลแน่นมากเลยเป๊ะมากเลย
<laughs> หรือถ้ามาจากฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งสนามหลวงฝั่งอะไรอย่างเงี้ยข้ามดินแดงอะไรมา
ครับ ครับ
เจอโรงพยาบาลตากสินเราเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาแล้วเดี๋ยวหาทางกลับรถมานะคะ
อืม
อืม
อ่า
อ่าผมขอถามนิดนึง first impression มามาที่ธีรพรคลินิก
ประทับใจ
รู้สึกประทับใจรู้สึกยังไง
อืม รู้สึกความเอ่อประทับใจเรื่องความเป็นระบบระเบียบทำงานกันแบบเป็นมืออาชีพ
อ่า
แล้วก็มีการติดตามผลที่ดีมากๆ
อือหือ
อืม
ติดตามยังไงบ้างฮะ
จะบอกว่าที่เคยไปทำที่อื่นเนี่ยทำเสร็จแล้วคุณก็กลับบ้านแล้วคุณจะดูแลรักษาแผลยังไงช่างคุณเลย
อ้าว เทเลยเหรอ
เทเลยเรียบร้อยเลย
โอ้โห แย่มากเลยนะแต่ที่นี่คือยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
แล้วก็ เอ่อถ้าขยันอยากให้ขยันจริงๆ เพราะว่าดูแลไม่ได้นานขนาดนั้น แอร์ดูแลเรื่องเรื่องแผลเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็คือกลับไปแล้วก็คอยมาล้างแผลที่นี่ทุกวัน
อืม
คือบางคนบอกว่าล้างเองได้ไหม
อ่า
แต่ว่าคือที่นี่เนี่ยคือเขาสะอาดไง เครื่องมือเขาสะอาดเขาทำความสะอาดทุกชิ้นทุกอย่าง บางทีเราอยู่บ้านนะมันมันมีเชื้อโรคมีอะไรเราไม่รู้เราไม่เห็น
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามันติดเชื้อหรืออะไรเนี่ยมันไม่คุ้มไงเราอุตส่าห์
อ๋อ
เราอุตส่าห์ทำเราอยากจะสวยแล้วเราก็อยากจะให้สวยแบบปลอดภัยอ่ะเพราะฉะนั้นก็มาล้างแผลที่นี่เถอะค่ะ
อ๋อ แล้วคืออ่า
ล้างแผลดีมือเบา ตัดไหมเบามาก ตัดไหมเหมือนแค่แบบเหมือน
เขี่ย
เขี่ยขี้ตายังเจ็บกว่า
โอ้โหเขียนพี่ไทยเก็บ
ขี้ตายยังไง
เอาจริงๆเอาเวลาขี้ตาติดติดขนอะ
คนหรือแมวที่ตายเยอะ
พี่ตา จิก
อ้าวจริงแล้วขี้ตามันติดขนแล้วมันเจ็บอะแต่เนี่ยตัดไหมอะเวลาเขาดึงออกอะมือเบามากไม่เจ็บเลย
อ๋อ อ๋อมือเบามากก็คือมันก็คือทุกอย่างเป็น
อืม
service ที่รวมค่าใช้จ่ายไว้หมดทีเดียว
ใช่
ไม่มีมาบวกเพิ่มนะ
อืม
ใครมาก็คือจะได้
ก็คือ
service ตรงนี้ไปไม่มาก็คุณก็เสียไปแนะนำให้มา
ใช่ แนะนำให้มาดีกว่า
อ่าครับผม
แล้วคุณหมอก็ไม่ทิ้ง เพราะว่านี่นี่ไม่ขยับนะนี่ม้วนแล้วนะม้วนเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าคุณหมอ
คุณหมอก็ไม่ทิ้งเพราะว่าคุณหมอก็คอยติดตามด้วยว่าโอเคหนึ่งอาทิตย์ผ่าตัดไหมเสร็จแล้วเป็นยังไงดูแผล ใช่ไหมแล้วก็พอหนึ่งเดือนกลับมาดูอีกว่าแผลเป็นคีรอยด์ไหมเป็นอะไรไหมดูแลยังไงเห็นไหมติดตามตลอด
อ่า อ่า อ๋อแล้วมี ประคบเย็นประคบอะไรบ้าง
มีประคบเย็นแต่อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะเลยนะ
อ่า
ใครอยากรู้นะต้องมานะ
จูๆเลยนะ
อืม
เนี่ยถึงถึงบอกว่าหนึ่งอาทิตย์อะ หาย
อ่า
ถอดแว่นถอดแว่นดำได้แต่งหน้าได้หรือจริงๆถ้าคนแต่งหน้าเก่งๆอ่ะตัดไหมแต่งหน้าได้เลยอย่างเงี้ยเนียนไม่รู้เรื่องเลย
อืม อ่า
อืม อ่า
สุดยอดเลยครับ
อ่านคอมเมนต์นิดนึง
อ่าครับไม่นะฮะไม่ขีครับแต่คนดูว่าครับผม
โอ้โหมีมีแต่แบบ
สวยครับสวยครับ
สวยสวยมาก น่ารักค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะน่ารักเหมือน
โอ้ น่ารักมากเลยครับ
โอ้โห
ลืมอายุไปเลยนะครับ
สวยมากค่ะ
ปีใหม่มีโปรป่ะครับ
โอ้โหปีใหม่เดี๋ยวรอลุ้นฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
มีป่ะมีป่ะกระซิบมีกระซิบป่ะ
มีกระซิบ
กระซิบในไลน์ป่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเขาว่าเอานะ
เดี๋ยวเขาว่าเอา
ไปลั่นไปนะ
ใช่ใช่
แอดมินแอดมินว่านะไหนไลฟ์มันมีโปรไม่มีตอนนี้ไม่มีนะ
ลองลองลองทักมาเผื่อเผื่อได้ฮะ
ทักหา
ใครบอกโปรตอนนี้ถามชื่อไว้ก่อนเลยนะคะ
อ่า
อ่าแอดมินขิงบอกโปรหน่อยครับแอดมินขิง
โปรยังไม่มี
ไม่ไม่มีอ่าสรุปไม่มีนะ
ยัง ยังไม่มียังไม่มี
อ่าตอนนี้โปรไม่มีนะครับผมสรุปให้เลยนะครับใครที่จะดูอยู่นะครับ
ต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
แต่ถ้าอยากจะ คุยกับแอดมินก็ทักมาไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะผมเป็นคนไลฟ์อย่างเดียว
ใช่ หรือหรือถ้าใครอยากให้จัดโปรเนี่ยพิมพ์คำว่าจัดโปรกันมาเยอะๆเอ้ยถ้ามีคนพิมพ์มาเยอะอย่างเงี้ยแสดงว่าความต้องการสูง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวคนพิมพ์เยอะอาจารย์ว่า
อ่
นะ
อ๋อมึงนี่เป็นโทษนะนี่สรุปเองนะไม่เกี่ยวนะ
า
ก็ยังไม่มีคนพิมพ์มาไง
อ๋อยังไม่มีคนพิมพ์นะ
นี่ไงมีคนพิมพ์มาแล้วขอโปรมีนาค่ะไวมากเลย
อ่าโอเคนะเดี๋ยวจะได้ให้คุณแอร์เขาเนี่ยกลับบ้านเลยแล้วเกรงใจ
อ่า ใช่
ดึกแล้วแล้ววันนี้คือมาเจอคุณหมอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมา มา follow up ค่ะมาดูว่ามาดูว่าเอ่อหนึ่งเดือนเนี่ยยังบวมอยู่ไหมเพราะว่าเพราะว่าตอนที่มาดูหนึ่งอาทิตย์อะตายังบวมอยู่อย่างที่บอกว่าแอร์มีไขมันที่หนังตาเยอะใช่ไหมคะก็มันก็จะบวมง่ายแหละเป็นคนบวมง่ายช้ำง่ายเป็นคีรอยด์ง่ายพอหนึ่งอาทิตย์คุณหมอเห็นว่ายังบวมอยู่ก็ให้ยาลดบวมไปทานก็มันก็หายเร็วขึ้นค่ะ
โอ้โหนี่ ครับ อืม อ๋อ อ๋อโอเคครับผมแม่
อืม โอ้มีมีเพิ่งมีคนเข้ามาใหม่อ่ะถามว่าทำมากี่วันแล้วคะ
ทำมากี่วัน
หนึ่งเดือนค่ะหนึ่งเดือนเองค่ะ
อืม ตัดตัดไหมกี่วันนะครับ
นี่
เจ็ดวันนะ
เฮ้ยสามสาม
สาม
สามวันอ๋อสามวัน
สาม สามวัน
อ๋อตัดไหมสามวันนะครับ
สามวัน
น่า
โอ้ไม่น่าไม่น่าพูดเลยมีคนขอจัดโปรค่ะจัดโปรค่ะ
ขิงพูดนะครับอาจารย์ขิงพูดนะครับ
ขอ ขอโปรค่ะขอโปรค่ะ
ผมไม่เกี่ยวครับ อ่านะครับขอบคุณที่ติดตามนะเดี๋ยวคนไปพิมพ์เยอะกลัว
อ่า กลัวกลัวกลัว
กลัวคนมาเอาโปร
หนีหนีเลยเหรอ
<laughs> หนีก่อน เอ่อมีคนถามว่าแพงไหมคะห้าสิบหกมีรองน้ำหมาก
โอ้โอ้
ไม่ใช่นี่รีวิวตา
อันนี้รีวิวตานะครับ
แต่รองน้ำหมากอะทำ vlog ดึงหน้า
ใช่ค่ะ
อื
มีมีรีวิวย้อนดูได้ครับมี
ม
ได้ฮะ
เยอะนะครับผม โอ้โหจัดโปรเต็มเลยจบไลฟ์ไหม
<laughs> เดี๋ยวก่อนก่อนจบขอโชว์ก่อนทำและหลังทำหน่อยฮะ
เรา
โอ้ยยับไปแล้วครับ
<laughs> ตอนนี้ก็คุณแอร์นะครับพีชีพนะครับเอาตาก่อนทำให้ดูนะครับ
ดุมาดุเนาะ
คือ ก่อนก่อนทำคือตาดุนะครับแล้วก็ไขมันเยอะตรง
ครับ
ตรงบริเวณนี้นะครับไขมันหนังตาเยอะเพราะอายุที่เพิ่มขึ้น
อ่าตามวัยบางทีเราไปจำภาพตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นอยู่นะเล่นหนังเล่นอะไรนะ
อ่า อ่า อันนี้คือเรียกว่าตาตกนะครับอ่าชั้นตาตก
ตอนตอนทำคุณหมอบอกว่าหนังตาเหี่ยวด้วยค่ะ
โอ้โห
โอ้หนังตาเหี่ยวด้วย
เพราะว่าเป็นคนเป็นภูมิแพ้แล้วก็ชอบขยี้ตาแล้วก็
อ๋อ
ข้างขวาจะไม่เท่ากับข้างซ้าย
อ๋อนี่ข้างขวา
อืมเออไม่เท่า
ใช
ไม่เท่าข้างซ้าย
กัน
่
ตอนนี้ทำเสร็จแล้วก็
เท่าไหม
เออสวยเลยครับแม่
อืม
อ่าโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวจบเลยนะ
อ่าโอเค
โอเคนะครับ
มาฝากผลงานหน่อยนะ
ฝากผลงานไม่มีไม่เหรอช่วงนี้
นะ
จากไอ้จง
<laughs> มีมี
รอบค่ะ
ไอจีไอจีตามไอจีแล้วกัน
ไอจีไอจี
โชว์โชว์ไอจีอี
ไอจี
ตามไอ
กรอบนึง
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปเปิด
จีแม่
เปิดวาร์ปเปิด
วาร์ป
อ่าเปิดวาร์ปอีกรอบ
วาร์ปอีกรอบนึง
เปิดอีกรอบหนึ่ง
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดครับ แต่ว่า
เราก็เลย
ตามไอจีนี่คุณคุณแอร์ไลฟ์ครั้งแรกนะลื่นมากเลยกลับบ้านไปไลฟ์ได้เลยนะเนี่ย
ไลฟ์ครั้งแรกในชีวิตโทรพูดติดตามยังเบี้ยน้อยหอยสังอยู่เลยมาตามกันเยอะๆนะ
ไหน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  เดี๋ยวนึงนะ
อันนี้คือ ไอ จี คุณแอร์นะครับ
ไอจีเองเล่นเองค่ะ
เล่นเองนะครับ ถ้าใครอยากรู้อะไรถามเขาถามคุณแอร์เขาได้นะ
ถามเรื่องตาได้
ถามเรื่อง
เรื่องเรื่องแฟนไม่ได้แล้วมีมีลูกมีครอบครัวแล้ว
เรื่องแฟน มีลูกเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ไม่ได้นะอย่าไปจีบนะอย่าไปจีบนะ เห็นแอดมินขิงชอบทักไปจีบ
เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่นะนี่นะครับให้ดูนะครับอ่าเข้าไปเปิดวาร์ปแล้วครับไปติดตามมาได้นะครับผม อ่าโอเคนะครับ
โอเคฮะ
จบแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ